ดูอินไทยเป็นคนที่เป็นคนที่มาจากหลากหลายอาชีพมาอยู่ร่วมกัน บางครั้งเราค้นพบว่าเราไปยืนชูธง นวัตกรรมอยู่บนยอดเขาอะแต่รอบข้างไม่มีใครเลยอะแต่พอเราเจอพอแล้วดีอะ เราก็ยังเห็นธงอยู่บนภูเขาอะ แต่บางงานเราเราไม่ได้อยากขึ้นไปบนภูเขาก็ได้อะเราแค่ อยู่กับชาวบ้านที่ตีนเขา และทำให้เขามีความสุขแล้วรับความสุขจากเขาอะ นั่นนั่นคือสิ่งที่เมื่อก่อนนวัตกรมองเป้าหมาย แต่ว่าทุกวันนี้เมื่อมีพอแล้วดี เรามองความสุข เรามองคุณค่าที่มากกว่าการสร้างสิ่งต่างๆ บางทีการแก้ปัญหามันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตอ่ะ มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่มีโรงเรียนไหนสอนให้นวัตกรคิดแบบนั้น ตอนทำบริษัทก่อนหน้าที่จะเจอพอแล้วดีครับ มันคือเรื่องของการ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างเดียว พูดง่ายๆคือเราเหมือนจรวดที่แบบ ไม่มีเบรกอะพุ่งอย่างเดียว พุ่งตลอดเวลา พุ่งที่แบบว่าไม่ได้พุ่งแบบอยากไปไกลหรือไปเร็ว แต่ว่าพุ่งคือมีปัญหาตรงไหนอยากแก้ไปหมด เจออะไรมาอยากทำไปหมด ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันสร้างปัญหาให้เราแบบเงียบๆ แล้วก็เอา เอาเอาใบไม้กลบหลุมปัญหานี้ไว้ โดยที่เอาแรงบันดาลใจเอา ความเป็นนวัตกรมานำหมดเลย มันโดนฝังหัวมาว่าเป้าหมายต้องพิชิตให้ได้ นั่นคือก่อนพอแล้วดี แต่เมื่อเราเจอพอแล้วดีเรารู้เลยว่า ระหว่างทางของการพิชิตเป้าหมายนั้นน่ะบางทีมันมีคุณค่ามาก แล้วก็บางทีอ่ะเป้าหมายนั้นอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการรักษาตัวตนระหว่างทางให้ได้
ตอนพี่กลับมาจากนาซาเนาะเพื่อนพี่มารับมึงนี่โง่ดักดาน แทนที่จะเอาเกียรติชื่อเสียงเกียรติยศมึงไปแบบไม่เอาอ่ะกูเด็กบ้านนอกกูมากูมาไกลแล้วกูไปสู่ขอบจักรวาลกูก็มีความสุข เดินทางไปสู่ขอบจักรวาลเนาะเห็นภาพอวกาศทุกวันเนาะ ไม่มีความสุขเลยมีแต่ความท้าทาย แต่หยุดเดินกลับบ้านเดินทางอยู่บ้านเงียบๆนั่งถามตัวเองว่าอีสองเซนติเมตรแค่สองเซนติเมตรในหน้าอกต้องการอะไรในชีวิตไม่มีความสุขมากกว่า
พอมาเจอพอแล้วดีเนี่ย สิ่งแรกที่ ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าที่สุด ที่เกิดขึ้นกับบริษัทก็คือว่า ถ้าจะไปได้เร็วเป็นจรวด ถ้าจะไปได้แบบเป็นรถที่เร็วมากๆเป็นเครื่องบินที่เร็วมากสิ่งที่มันต้องตามมากับของที่มันเร็วขนาดนั้นคือเบรกที่ดี พอแล้วดีคือ เบรกที่ดีมากๆที่ทำให้คนที่กำลังมี passion อยากแก้ปัญหา ลุกขึ้นมาบอกตัวเองว่า อย่าเพิ่งแก้ปัญหาได้ไหม หยุดก่อนว่าตัวเองทำอะไรอยู่อะไรที่ละเลยไปแล้วอะไรที่สูญเสียไปแล้วอะไรที่ทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่เคยย้อนกลับไปดูมันเลยเพราะมัวแต่พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว มันเริ่มต้นจากการที่ผมพยายามเชิญตัวเองเนี่ยออกไปเผชิญกับโลกภายนอกให้มากขึ้น พาตัวเองออกไป หาปัญหาหรือว่าพาตัวเองไปเจอผู้คน ยิ่งเราเจอผู้คนมากเท่าไหร่เนี่ยผู้คนที่เราค้นพบมันยิ่งทำให้เราเห็นเลยว่าเราสามารถเข้าเอาอะไรเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาได้บ้าง พอเราเดินทางมากขึ้นมากขึ้นผู้คนที่เราเจอเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่า ปัญหาเหล่านั้นมันสามารถแก้ได้ปัญหาเหล่านั้นมันสามารถเอาความรู้เรากับภูมิปัญญาของเขาอะมา merge กันมาเชื่อมกันแล้วก็แก้เป็นแล้วก็สร้างเป็นหนทางแก้ปัญหาได้ ดูอินไทยตั้งต้นมาจากการเดินทางเจอปัญหา แล้วรวบรวมคนที่อยากเดินทางด้วยกัน ไปแก้ปัญหาให้กับคนในพื้นที่ต่างๆคำว่าดูอินไทยมันมาจาก การที่เราอยากเป็นคนไทย ที่ทำอะไรบางอย่างในประเทศนี้ในแผ่นดินนี้ แล้วพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่เป็น support ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่แค่ปลูกข้าวแล้วส่งออก ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่ มีช่างเก่งซ่อมทุกอย่างได้หมดแต่ประเทศไทยมีคนบางคนคนบางกลุ่มที่อยากลุกขึ้นมาสร้างของสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างสิ่งใหม่ให้คนไทยด้วยกัน